ครับพี่น้อง ผึ้งหลวงครับ ฮังบักยังงามเลยครับพี่น้อง ต้นบักม่วงครับนี่ครับดำๆนี่ครับ โอ้ แม่งดัง สุดยอดครับ แม่ หัวน้ำหวานเดียว
หัวน้ำหวาน
หัวน้ำหวานเตรียมยาว <laughs> พูดนะ เดี๋ยวข่อยไปเข้าบ้าน เดี๋ยวข่อยไป หัวน้ำหวานครับ ป๊อด พี่น้อง ถุงรั่วปะเนี่ย ยัง ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ตอนสายๆแดดร้อนๆจังเลยนะครับผม กำลังเตรียมอุปกรณ์เอาผึ้งหลวงครับ ส่องไฟไปพ้อ มันพ้อแสงไฟมันบินเข้ามาหาเฮาเลยครับ ผมก็เงยหน้าขึ้นเบิ่งที่ โอนต้นเลยพี่น้อง ผึ้งหลวงครับผม มื้อนี้อยู่กับเซียนต้นกับพรานต้น พรานต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบ่เคยเอาผึ้งหลวงนี่มาเว้นจักเทื่อนะครับ บ่เคยเอาจักเทื่อเลยล่ะ มื้อนี้ผมก็เลยไปชวนพรานต้นมา ให้มาเอาซอยนะครับ ตอนนี้ให้พรานต้นเฮ็ดคบให้อยู่ครับ นี่ครับ สองอันนะครับ อันหนึ่งของผม อันหนึ่งของเซียนต้น ของพรานต้น ผมสิขึ้นไปเอาซอยพรานต้นนะครับ ตื่นเต้นพี่น้อง เป็นเทื่อแรกเลยครับ ที่ผมเคยเอาผึ้งหลวงนี่ เป็นเทื่อแรกของผมเลย ให้พรานต้นเฮ็ดคบให้ พรานต้นบอกว่าคันคบดับเจ๊ง ว่าซั่น ฮังใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เมื่อคืนผมมาส่องนกนะครับ ผมก็ยืนอยู่หม่องนี้แหละครับนี่ ผมก็ส่องขึ้นไป ผมไปพ้อ เห็นบ่ครับพี่น้อง ผึ้งหลวงครับ ฮังบักยังงามเลยครับพี่น้อง ต้นบักม่วงครับนี่ครับ ดำๆนี่ครับ นี่ครับ พอผมส่องไฟไปถือครับ มันบินเข้าหลอดไฟผมเลยครับ บินใส่หน้าไฟเต็มหน้าผมโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลย เดี๋ยวมันบ่อัน ผมดับไฟทันครับ เดี๋ยวจะเอาลงมาให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง น้ำหวานสิงามบ่ อยู่ต้นบักม่วงนี่ครับ บ่สูงปานใดดอก ถามพรานต้น พรานต้นว่า ผมสิถ่ายคลิป พรานต้นแนะนำว่าให้ขึ้นไปนำกันดีกว่า ถ้าเกิดนั่งอยู่ข้างล่าง มันสิตกลงมาหาครับ มันสิสู้ขึ้นไปนำกันดีกว่า วางซั่นเนาะ ผมก็บ่เคยเอานะครับ ต้องปรึกษาพรานต้น ครั้งแรกครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยครับเนี่ย เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งกะตุ๊ต๊ะพาลุย ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อครับผม ไป แหมพี่น้อง ไกลๆเลยนะครับเนี่ย ไกลๆเลยครับ มดกะกัด แม่งเนี่ย ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น โอ้ย แม่รังยังงามเลยพี่น้อง รังสวยมาก
ไหนครบดับเด้อ
ฮะ
จุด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 
มันคือบุคคล จู
จิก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 เครือออก
ทุลักทุเลเลยนะครับพี่น้อง ทุลักทุเลครับ เห็นว่าครับโอ้โห โอ้ด่างงามครับพี่น้องจะงามเลยครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น หมูแดงก็กัดโอ้ โอ้ด่างยังงามเลย ด่างสวยครับด่างสวย หัวน้ำหวานเป็นไงพานต้น
โอ้งามงามงาม
วางไว้ที่เดียวเนี่ย ครบพี่ดับ เป็นยังวะ
ฮะ
ครบดับวะ
ครบดับเจ้
เออยังวะ
หยุดหยุด
มันบ่มีแนวใหม่แล้วเด้
ฮะ
ไม่กล้วยเบิดแล้ว ครบดับพี่น้อง มึงครบผมดับเสยแล้วพี่น้อง เป็นยังวะ
บ่
อย่าหายใจแห้งเจ้
พอควันไปหู
ปาด ผู้ใด เคยเอาประจำก็บ่ย่านแล้วครับ ก็บ่ตื่นเต้นแล้วครับนี่ผมตื่นเต้นสุดๆเลย โอ้ยหางงามอีกเลยครับเมื่อคืนมาส่องนก พอแสงไฟผมบินใส่ผม มาเติมแมงวันครับมาส่องขึ้นเบื้องเทิงๆอยู่ขนลุกแล้วครับผม งามแฮงงามแฮง ปกติแถวบ้านผมบ่ค่อยมีผึ้งหลวงเนาะครับปีนี้ สงสัยธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แล้วครับ ผึ้งหลวงมาอยู่ ให้พันต้นจัดการทั้งทึง นะครับ โอ้ยมันกระกัด โอ้ย เป็นพานนี่ลำบากเติบอยู่ด้วยครับพี่น้อง ท้ายได้เฉียงๆเนาะครับเห็นป่ะพี่น้อง เอ้ยอุ้ยหามเลย งามวงฉีก นะครับ พานต้นป่าด่างอยู่มันหวานเสร็จไปแล้วเหลือแตะดัง นี่ครับ ตอมหูเว้ย ตอมหูครับพี่น้อง มีถุงใส่เดือดังอ่ะ
น้ำหวานเข็ม
เบิ่งดังพี่น้อง อันนี้แค่ด่างเลยครับโอ้ด่างยังงามเลยเนาะอ่อนๆเลยเนาะ พี่น้อง มีทั้งต้นหม่วงนะครับเนี่ย
หาทางลงวะ
ครั้งแรกในการเอาผึ้งจับดีๆจับดีๆ ถึงต้นหม่วงครับ
ตุหับกันนะ หับกันนะ
ครับจังเลยอ่ะ
ถือ
โหพี่น้อง จังบ่ครับ โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นระดับ10รางสวยมากครับผม เอาไป ปวดแขนแล้ว หล่นกล้อง เร็ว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  เอาไป เดี๋ยว สวยมากครับหัวน้ำบานเต็มเปี้ย ออกมาแล้วครับพี่น้อง เอ้ยเด็กน้อยอย่าฟังยางเข้ามาเด้อ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วโอ้ โห แม่งดัง สุดยอดครับ แม่ หัวน้ำหวานเดียว
หัวน้ำหวาน
หัวน้ำหวานเตรียมยาว <laughs> พูดนะ เดี๋ยวข่อยไปเข้าบ้านเดี๋ยวข่อยไป มันนมบานครับป๊อดพี่น้องถุงรัวปะเนี่ย ยังหลายครับพี่น้อง โอเคครับครั้งแรกโอ้ยโคตรตื่นเต้นเลยครับลากันไปกับภาพแบบนี้แหละครับเดี๋ยวไปแบ่งกัน จะค่อยไปจัดการอยู่บ้านครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับพ่อต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ